แล้วก็ในเช้าวันนี้ค่ะ ในนามผู้รับใช้พระเจ้า คริสตจักรใจสมานหัวหิน-ชะอำ ขอต้อนรับพี่น้องทุกท่านที่มาอยู่ในสถานแห่งนี้ พระวิหารของพระเจ้าแห่งนี้นะคะ และวันนี้นะคะ เราอยากจะต้อนรับแขกของเรา เราถือว่าคนที่มาครั้งแรกนี้เป็นแขกของเรา คนต่อไปคือพี่น้อง <laughs> นะคะ สรรเสริญพระเจ้า พี่น้องของเรานะคะ แล้วก็วันนี้เราขอบคุณพระเจ้าพี่น้องที่คริสตจักรใจสมานสมุทรปราการนะคะ นำทีมโดยอาจารย์วันสุดี สงคราม เมื่อกี้บอกที่ไหนนะ แสดงว่าพวกเราต้องอธิษฐานเผื่อสมุทรปราการ และอาจารย์ฉัตรชัยต้องการคำอธิษฐานเผื่อ เอเมนไหมคะ ฮาเลลูยา เป็นทีมอาจารย์วันสุดี อาจารย์วันสุดีอยู่ไหมคะ อาจารย์วันสุดีอยู่ทางโน้นนะคะ สรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยา แล้วก็อาจารย์ชื่นจิตนะ เป็นวิทยากรของค่ายที่นี่ ฮาเลลูยา ตัวสูงมาก เชิญยืนหน่อย สรรเสริญพระเจ้า เราตบมือนะ และขอเชิญพี่น้องใจสมานสมุทรสงครามยืนขึ้นนะ เราจะตบมือต้อนรับพี่น้องกัน เพลงพิเศษนะคะ จากคริสตจักรใจสมานสมุทรสงคราม ฮาเลลูยา แสดงว่าพี่น้องตั้งใจฟังนะ ข้าพเจ้าไปค่ายของเกรซพันธกิจไร้พรมแดนอยากจะทราบว่า เมื่อ 7-8 ปีที่แล้วข้าพเจ้าได้รับถ้อยคำหนึ่งคือพันธกิจไร้พรมแดนข้าพเจ้าก็ประกาศกับสมาชิกทุกคนว่าชีวิตที่เหลืออยู่จะรับใช้พระเจ้าในพันธกิจไร้พรมแดนแต่พอมีค่ายข้าพเจ้าไปเพราะข้าพเจ้าอยากรู้ว่ามันเหมือนกันไหม มันตอบอะไรหัวใจของเราเราไปเพื่อจะอะไรแต่สิ่งที่ข้าพเจ้าได้นั้นมันเกินกว่าคำตอบเพราะว่าสิ่งที่เขาพูดถึงนั้นคือการหว่านเมล็ดพืชลงการหว่านเมล็ดพันธุ์ลงไปในหัวใจเด็กๆเอเมน โอ้พี่น้องอัศจรรย์มากแล้วคนที่ได้รับเมล็ดพันธุ์นี้ตอนนี้และรับใช้พระเจ้าและเกิดผลมากกว่าที่ผู้ใหญ่อีกเอเมน และข้าพเจ้าก็นำทีมไปอีก4คนด้วยกันข้าพเจ้าร้องจนไม่รู้จะร้องแบบไหนพี่น้องเอาผ้าเช็ดหน้ามาปิดหน้าไม่ต้องมองใครเลย เราก็สะอื้นเพราะอะไรเพราะสิ่งที่เรากำลังทำนั้นมาถูกทางเอเมนเรากำลังทำในสิ่งที่พระเจ้ายืนยันกับเราว่าสิ่งเหล่านี้คือหัวใจของพระบิดาที่เราจะหว่านเมล็ดพืชลงไปในชีวิตของเด็กๆเอเมน ข้าพเจ้ากลับมาด้วยการเปลี่ยนแปลงใหม่ว่าไม่ใช่แค่ให้ทุนเท่านั้นแต่จะสนับสนุนเขาให้มากขึ้นแล้วก็มากขึ้นแล้วก็มากขึ้นเอเมน เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักอย่าเป็นคริสเตียนแต่ ไม่รู้ว่าจะเกิดผลอะไร เพราะเวลานี้เข้ามาสู่การเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเราทั้งหลายทุกครอบครัวเราทั้งหลายทุกคนอยากจะมีชีวิตที่เข้าสู่ ระดับใหม่ตลอดเวลา ข้าพเจ้าอยากจะท้าทายพี่น้องในเช้าวันนี้ว่า พระฟ้าสวรรค์ของพระเจ้าแผ่นดินของพระองค์ที่เรา ทูลขอนั้นจะเกิดขึ้นเมื่อเราทั้งหลายอธิษฐานด้วยกันขอพระเจ้าเมตตาที่เช้าวันนี้หัวใจของเราที่ไม่ เคยทำอะไรเพื่อพระองค์ที่มีชีวิตอยู่เพื่อตัวเองมีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งใดก็แล้วแต่แต่วันนี้ขอให้เมล็ดพันธุ์แห่งการฟื้นใจเมล็ดพันธุ์แห่งฟ้าสวรรค์เมล็ดพันธุ์แห่งพระเยซูคริสต์เมล็ดพันธุ์ที่จะเติบโตขึ้นในชีวิตของเรานั้นได้เป็นพระพรได้เป็นสิ่งที่ยืนยันว่าโอ้พระเจ้าฟ้าสวรรค์นั้นอยู่ในเวลาอยู่ในชีวิตเราเวลานี้พระเจ้าขออวยพรพี่น้องของเราทุกคนที่อยู่ที่นี่เราทั้งหลายจะเป็นคริสเตียนที่รักพระองค์เป็นคริสเตียนที่อยากจะเกิดผลมากเป็นคริสเตียนที่จะไม่หยุดเกิดผลและจะเป็นคริสเตียนที่ เจริญรุ่งเรืองขึ้นในแผ่นดินของพระองค์ให้อาณาจักรของพระเจ้าขยายไปเพราะข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นส่วนหนึ่งพระองค์เจ้าในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เราทั้งหลายทุกคนที่อยู่ที่นี่ในเช้าวันนี้ข้าพเจ้าอยากจะให้พี่น้องได้รู้ว่าการฟื้นฟูไม่ได้เกิดขึ้นที่ไหนเกิดขึ้นที่ เอเมนพี่น้องชี้ลงมาที่การฟื้นฟูไม่ได้เกิดขึ้นที่ไหนแต่เกิดขึ้นที่ ชี้ให้ถูกที่ <laughs> หัวใจอยู่ทางไหน <laughs> นะหรือชี้ไม่ถูกชี้หัวใจนะฮะ อยู่ที่นี่ อยู่ที่นี่อยู่ที่นี่อยู่ที่นู่นฮาเลลูยาพี่น้องที่รักให้เรารู้ว่า วันนี้ เราจะพบกับการฟื้นใจในชีวิตของเราแบบง่ายๆแบบที่ที่ไหนก็ได้ที่ มีพระเยซูอยู่ที่นั่น จะเกิดการฟื้นฟูเอเมน ชีวิตเราต้องเรียนรู้เลยว่าเราจะไม่ได้อยู่ข้างหน้าเสมอไปแล้วก็จะไม่ได้อยู่ข้างหลังเสมอไปเอเมนไหมคะชีวิตเรามันมีหลายสิ่งหลายอย่างแต่วันนี้เนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะนำเสนอที่ว่าบ่อน้ำแห่งการฟื้นฟูของพระเจ้า พี่น้องจำได้ไหมว่าชีวิตของเราต้องมีการฟื้นใจอยู่เสมอมีการฟื้นฟูขึ้น อำนาจของพระเจ้าเปลี่ยนแปลงได้ทุกสิ่ง วันนี้เนี่ยมีคนหนึ่ง อาจจะเป็นคนที่ ถ้าพี่น้องดูด้วยกันเราจะอ่านพระคำของพระเจ้าด้วยกันหนังสือยอห์นบทที่4ข้อ1ถึงข้อที่15พี่น้องจะจำได้เมื่อพระเยซู กับหญิงชาวสมาเรีย เราอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันดีไหมคะ พี่น้องจะได้เข้าใจ1 2 3พระองค์ทรงมีสาวกและให้บัพติศมามากกว่ายอห์นความจริงพระเยซูไม่ได้ทรงให้บัพติศมาเองแต่สาวกของพระองค์เป็นผู้ให้พระองค์จึงเสด็จออกจากแคว้นยูเดีย และกลับไปยังแคว้นกาลิลีอีกพระองค์จำต้องเสด็จผ่านแคว้นสมาเรียพระองค์จึงเสด็จไปถึงเมืองหนึ่งชื่อสิคาในแคว้นสมาเรียใกล้ที่ดินซึ่งยาโคบให้แก่โยเซฟบุตรของตน บ่อน้ำของยาโคบอยู่ที่นั่นพระเยซูทรงดำเนินทางมาเหน็ดเหนื่อยจึงประทับลงที่ข้างบ่อนั้นเป็นเวลาประมาณเที่ยง มีหญิงชาวสมาเรียคนหนึ่งมาตักน้ำพระเยซูตรัสกับนางว่าขอน้ำให้เราดื่มบ้างขณะนั้นสาวกของพระองค์เข้าไปซื้ออาหารในเมืองหญิงชาวสมาเรียทูลพระองค์ว่าไฉนท่านผู้เป็นยิวจึงขอน้ำดื่มจากดิฉันผู้เป็นหญิงชาวสมาเรียเพราะพวกยิวไม่คบหาชาวสมาเรียเลยพระเยซูตรัสตอบนางว่าถ้าเจ้าได้รู้จักของที่พระเจ้าประทานและรู้จักผู้ที่พูดกับเจ้าว่าขอน้ำให้เราดื่มบ้างเจ้าก็คงจะได้ขอจากท่านผู้นั้นและท่านผู้นั้นก็คงจะให้น้ำธำรงชีวิตแก่เจ้านางทูลพระองค์ว่าท่านเจ้าค่ะท่านไม่มีถังตักและบ่อนี้ก็ลึกท่านจะได้น้ำธำรงชีวิตนั้นมาจากไหนท่านเป็นใหญ่กว่ายาโคบบรรพบุรุษของเราผู้ได้ให้บ่อน้ำนี้แก่เราหรือและยาโคบเองก็ได้ดื่มจากบ่อนี้รวมทั้งบุตรและฝูงสัตว์ของท่านด้วยพระเยซูตรัสตอบว่าทุกคนที่ดื่มน้ำนี้จะกระหายอีกแต่ผู้ที่ดื่มน้ำซึ่งเราจะให้แก่เขานั้นจะไม่กระหายอีกเลย น้ำซึ่งเราจะให้เขานั้นจะบังเกิดเป็นบ่อน้ำพุในตัวเขาพุ่งขึ้นถึงชีวิตนิรันดร์นางทูลตอบพระองค์ว่าท่านเจ้าค่ะขอน้ำนั้นให้ดิฉันเถิดเพื่อดิฉันจะได้ไม่กระหายอีกและจะได้ไม่ต้องมาตักที่นี่เอเมน ชีวิตคนเรามันมี สิ่งดีๆเกิดขึ้นได้ แม้ว่า ในสถานที่ที่ อาจจะไม่ใช่ที่ที่บางคนคิดว่าเป็นจุดนัดพบที่มีชื่อเสียงอะไรแต่ว่ามีหญิงชาวสมาเรียซึ่งคนสมาเรียเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้รับการให้เกียรติเหมือนกับคนยิว เป็นเหมือนกับคน เหมือนคนอินเดียเวลาแต่งงานนะแล้วก็เขาต่างวรรณะกันก็จะเรียกว่าอะไรจัณฑาลใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกันคนยิวแต่งงานกับคนต่างชาติเรียกว่าคนสมาเรียเพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักหลายครั้งเนี่ยถ้าชีวิตของเราที่ยังไม่เคยได้พบกับการ ฟื้นใจหรือพบกับสิ่งที่มีคนท้าทายว่าจะดีขึ้นหรือยังต้อนรับพระเยซูคริสต์ยังไม่รู้จักพระองค์แต่วันนี้มีสิ่งหนึ่งที่เป็นบทเรียนในชีวิตและก็อยากจะพูดสั้นๆอยากให้ท่านได้เข้าใจและรู้ว่าการฟื้นฟูมันเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรคือการฟื้นฟูการฟื้นฟูเกิดขึ้นที่บ่อน้ำ เยซูก็ปกติแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่พระเยซูนะ คนยิวก็จะไม่ทักทายคนสมาเรียอยู่แล้ว แต่นี่พระเยซูทำ ในสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และผู้หญิงคนนี้ก็ได้รับสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนพี่น้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเป็นสิ่งที่เราไม่เคยคิดมาก่อนหรือไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนที่เราได้รับเกียรติที่เราได้รับการท้าทายที่เราได้รับการเชิญชวนที่เราได้เปิดประตูมีคนเปิดประตูบางสิ่งบางอย่างให้แก่ในชีวิตของเราเป็นครั้งแรก ได้ทำบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนคนด้อยค่าแต่ได้รับการยกชูขึ้นพี่น้องเคยมีไหมที่ในชีวิตเราเหมือนแตกสลายมีคนดูหมิ่นและเยาะเย้ยแต่วันหนึ่งเราได้รับการยกขึ้น ชีวิตของเราบางครั้งจะอยู่ในความละอายอยู่ในสิ่งที่ไม่ถูกต้องทำในสิ่งที่เหมือนกับคนทั่วไปถูกประณามแต่ว่าวันหนึ่งมีคนหนึ่งยกเราขึ้น นี่เป็นสิ่งที่หญิงชาวสมาเรียคนนี้เนี่ยเมื่อพบกับคนหนึ่ง เขาไม่ได้มองด้วยสายตาที่ดูถูกและเหยียดหยามพระเยซูไม่ได้เชิญชวนหรือท้าทายในสิ่งที่ มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่านางรู้ว่านี่มันเป็นอะไรกันแน่เป็นประสบการณ์ที่ตื่นเต้นและยินดี ไม่มีคนบาปคนไหนที่พระองค์จะช่วยไม่ได้อีกแล้วเอเมนไม่มีบาปคนไหนที่พระองค์ฉุดขึ้นไม่ได้อีกแล้วเอเมน พี่น้องรู้ไหมถ้าการฟื้นฟูของพระเจ้ามาถึงชีวิตเราไม่ว่าเราจะเป็นคนประเภทไหนพระองค์ก็ยังเปิดประตูให้เราเอเมน สิ่งที่เป็นบทเรียนให้เราทั้งหลายได้คิดข้าพเจ้าอยากจะแนะนำและอยากจะท้าทายเราว่าบ่อน้ำแห่งนี้เป็นบ่อน้ำเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ความกลัวที่ทำให้ความอายที่ทำให้ความละอายที่ทำให้ความต่ำต้อยที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตที่ไม่เคยมีโอกาสนั้นถูกทิ้งออกจากตรงนี้เอเมน ข้าพเจ้าอยากจะบอกกับพี่น้องว่าไม่มีอะไรที่ง่ายเลยในการที่ติดตามพระเจ้าไม่มีอะไรที่ง่ายเลยที่ท่านจะไม่จ่ายราคา ผู้ใดจ่ายราคามากเท่าไหร่ก็ไปไกลเท่านั้นเอเมนเพราะฉะนั้นคุณจ่ายราคาในพระเยซูคริสต์มากเท่าไหร่บำเหน็จของคุณนั้นก็เปรียบกันไม่ได้อยู่แล้วคุณเลือกได้เอเมนคุณจ่ายราคาได้ที่ทำให้เราทั้งหลายรู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ได้เปิดประตูได้พบกับพระองค์เป็นการส่วนตัว ได้พบพระองค์เป็นการส่วนตัวพี่น้องพี่น้องอยากพบพระองค์ส่วนตัวไหมคะ โอ้พี่น้องถ้าเราได้พบพระเยซูส่วนตัวพี่น้องการฟื้นฟูจะเกิดขึ้นในชีวิตของท่านเอเมน พี่น้องท่านต้องมองหาโอกาสในการได้พบกับพระเยซู มันสำคัญในการที่เราต้องพบพระเจ้าให้ได้เอเมนพี่น้องท่านต้องพบพระเยซูให้ได้เอเมนการฟื้นฟูจะไม่เกิดขึ้นถ้าท่านไม่พบพระเยซู บ่อน้ำแห่งนี้การฟื้นฟูได้เกิดขึ้นเพราะว่าหญิงชาวสมาเรียคนหนึ่งคนที่ไร้เกียรติคนที่ไม่มีค่าคนที่ถูกดูหมิ่นคนที่ไม่มีอะไรเลยแต่ได้รับการท้าทายเอเมนได้รับน้องต่อแต่นี้ไปเราต้องอธิษฐานขอพระเจ้าเมตตาให้ชีวิตของเรานำการฟื้นฟูไปถึงคนอื่นเอเมนไปที่ไหนจะฟูที่นั่นเอเมน ฮาเลลูยาคุณไปที่ไหนคนจะเชิญคุณอีกเพราะคุณเป็นพระพรเอเมน ฮาเลลูยา พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระองค์อัศจรรย์ สิ่งที่เราเห็นอย่างที่สองก็คือว่า ในยอห์นบทที่4ข้อ28ข้าพเจ้าอ่านให้กับพี่น้อง ยอห์นบท4ข้อ28มีบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องทิ้ง ถ้าเราไม่ทิ้งเราเป็นอุปสรรคต่อการฟื้นใจและการฟื้นฟูในชีวิตของเราได้ หญิงนั้นจึงทิ้งหม้อน้ำไว้และเข้าไปในเมืองบอกคนทั้งปวงว่ามาเถิดมาดูท่านผู้หนึ่งที่เล่าถึงสิ่งสารพัดซึ่งฉันได้กระทำท่านผู้นี้เป็นพระคริสต์ได้ไหมหญิงคนนี้ได้ทิ้งหม้อที่เขารัก หม้อนะ มันเหมือนกับวัฒนธรรมของเขามันเหมือนเป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตของเขาอุปกรณ์ของเขาอะเวลาเขาพบพระเยซูใช่ไหมแสดงว่าพระเยซูมีสิ่งที่น่าสนใจมากกว่าหม้อที่แบกมาตลอดชีวิตเอเมน เขาทิ้งหม้อไปแล้วไปเลยไปบอกข่าวดีของพระเยซูคริสต์พี่น้องจำไว้เลยว่าตอนที่เราพบพระเยซูคริสต์การฟื้นฟูจะเกิดขึ้นมันจะมีบางอย่างที่เราต้องทิ้งเอเมนคุณต้องอาจารย์สิ่งที่บอกข้าพเจ้าพูดไม่เป็น พระเจ้าขอพระองค์ใช้คนอื่นเถอะข้าพระองค์พูดไม่เป็น โอ้พระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ใช้คนอื่นเถอะข้าพระองค์ ไม่ค่อยมีเงินตอนนี้ยังไม่อยากทำอะไร โอ้พระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ช่วยให้คนอื่นทำไปก่อนเถอะเดี๋ยวฉันจะตามหลังไป คุณตามเขาไม่ทันแล้ว เพราะพรมันติดจรวดเอเมนไหมคะ ให้สิ่งดีที่สุดกับพระองค์คุณอยากจะมอบถวายสิ่งดีที่สุดกับพระองค์คุณถวายในวันนี้เอเมน พี่น้องท่านใดที่จะถวายสำหรับสร้างอาคารสร้างโบสถ์ของใจสมานสมุทรสงคราม คุณรีบทำเลยนะคุณเป็นรุ่นแรกนะที่ได้ทำและพี่น้องถ้าท่านยังไม่ได้ประกาศข่าวประเสริฐการฟื้นฟูไม่เกิดขึ้นท่านยังไม่พบพระเยซูท่านอาจจะเชื่อพระเจ้านานแต่ท่านไม่พบพระเยซูท่านอย่าลืมว่ามีพระเยซูเท่านั้นที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตท่านได้ พี่น้องที่รักวันนี้สิ่งเก่าๆก็ล่วงไปที่เราร้องตั้งแต่เพลงแรก ให้เราทิ้ง สิ่งที่ไม่มีค่าในชีวิตของเราอยากเยื่อ ให้เรายอมเอาประเพณีเก่าๆออกไปให้เรารู้แต่ว่าต่อจากนี้ไป เราจะเป็นอิสราเอลฝ่ายวิญญาณเอเมนเราไม่ใช่สมาเรียฮาเลลูยาใช่ไหม พี่น้องต่อจากนี้ไปไม่ใช่ว่าเรานมัสการตรงนู้นตรงนี้ไม่ได้เราได้ทุกที่เลยเอเมน เรามารวมกันสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยานี่เป็นโอกาสพี่น้องการฟื้นฟูจะเกิดขึ้นเมื่อเราทิ้งบางอย่างที่ถ่วงเมื่อเราทิ้งบางอย่างที่เราหอบหิ้วมายาวนานแล้วมันไม่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราพี่น้องท่านต้องกล้าทิ้งบางอย่างที่ไม่ทำให้ชีวิตของท่านเปลี่ยนแปลงเอเมน บทเรียนที่3ที่ข้าพเจ้าเห็นและอัศจรรย์อย่างมากคือ นางได้รีบไปบอกข่าวประเสริฐกับคนในหมู่บ้าน พี่น้องทิ้งบางอย่างเพื่องานของพระเจ้าเอเมนทิ้งบางอย่างเพื่อการประกาศข่าวประเสริฐฮาเลลูยา เอเมนเบานะ <laughs> เวลาเดี๋ยวจะให้พระเจ้าอวยพรพวกท่านพันเท่า เห็นไหม เห็นไหม พระเจ้าโอ้เป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ ขอให้การอวยพรนี้เสียงดังแบบนี้เอเมนการฟื้นฟูของพระเจ้าจะเกิดขึ้นเพราะเราจะเอาข่าวประเสริฐออกไป เราจะเอาข่าวประเสริฐของพระเจ้าออกไปยอมทิ้งบางอย่างเพื่อ พระนามของพระเจ้ายอมทิ้งบางอย่างเพื่ออนาคตที่เรามองเห็น ที่ยิ่งใหญ่นั้น พี่น้องเขาเห็นก่อนคนอื่นเขารีบวิ่งไปและไปบอกคนในหมู่บ้านคนในหมู่บ้านก็แห่กันมา น่าสนใจนางต้องมีเทคนิคบางอย่างที่น่าตื่นเต้นคงไม่ไปด้วยความเศร้าสร้อยคงไม่ไปด้วยรูปแบบที่ ไม่น่าตื่นเต้นแต่นางไปเขาไม่ได้คิดว่านางน่าจะพูดอะไรมากกว่านี้อีกเลยนะคะต้องพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างคนถึงแห่กันมาการฟื้นฟูของพระเจ้าได้เกิดขึ้นเพราะเสียงของหญิงต่ำต้อยเสียงคนไร้ค่าคนหนึ่งเราวิ่งไปบอกว่ามีคนหนึ่งที่ยกฉันขึ้นและมันเป็นความจริงเอเมน พระเจ้าอัศจรรย์วันนี้ขอให้การฟื้นฟูของพระเจ้าที่บ่อน้ำแห่งนั้น ที่บ่อน้ำของยาโคบ พี่น้องที่รักวันนี้ข้าพเจ้าอยากให้ที่นี่เป็นบ่อน้ำของใจสมานที่นี่เป็นพระพรและการฟื้นฟูเอเมน พระเจ้าค่ะแล้วก็อวยพรบ่อน้ำใจสมานสมุทรสงครามเป็น บ่อน้ำในการฟื้นฟูด้วยเช่นเดียวกันเอเมน พระเจ้าช่วยเราพี่น้องสุดท้ายแล้วก็คือว่าวันนี้นะ ถ้าผู้ใดกระหายให้ผู้นั้นมาหาพระองค์ พระเยซูบอกว่าผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเรา เราจะให้ท่านหายเหนื่อยและเป็นสุข วันนี้ขอท้าทายเราทุกคนที่นี่ต่อแต่นี้ไปบ่อน้ำในชีวิตของเราจะเป็นบ่อน้ำแห่งการฟื้นฟูของพระเจ้าเป็นบ่อน้ำที่ไม่ดับเป็นบ่อน้ำที่มีชีวิตเป็นบ่อน้ำที่จะไหลออกเป็นบ่อน้ำแห่งพระพรเหมือนบ่อน้ำของยาโคบเอเมนบ่อน้ำของยาโคบถูกเปลี่ยนเป็นบ่อน้ำแห่งการฟื้นฟูเอเมน พระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้ายิ่งใหญ่ในสิ่งที่เรากำลังจะทำให้เรายืนขึ้นด้วยกันเราสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันพี่น้องให้เราอธิษฐานด้วยกันวันนี้ให้เรายกย่องพระองค์ให้เรารู้ว่าต่อจากนี้ไปความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าจะไม่เหมือนเดิมเราจะมีความสัมพันธ์เราจะได้รับเกียรติจากพระองค์เราจะเป็นคนที่มีชีวิตใหม่กับพระองค์เอเมนเราจะทำอะไรก็จะเกิดผลเอเมน เมล็ดพันธุ์ที่หว่านลงจะเกิดผลในชีวิตของเราเราจะทำหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อพันธกิจของพระเจ้า จะยกใจของเราให้กับพระองค์ยกชีวิตของเราให้กับพระองค์ยกพันธกิจของเราให้กับพระองค์ พี่น้องวันนี้พระเยซูบอกกับเราว่าใจที่กระหายให้มาหาพระองค์เราจะให้แม่น้ำของพระองค์ไหลออกจากชีวิตของเรา
ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวังทุกอย่าง จงเข้ามา ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวัง ทุกอย่าง จงเข้ามา พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล
หิวกระหายหาพระเจ้าหิวกระหายหาพระเจ้า ขอการเติมเต็มขอการเติมเต็มจากพระองค์ขอพระองค์เติมเต็มฮาเลลูยาเติมเต็มในชีวิตของเราเติมเต็มสิ่งที่ขาดไปเติมเต็มสิ่งที่เราปรารถนาความสำเร็จของพระเจ้าเอง